สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะกลับมาพบกับเรื่องของความเข้มข้นสารละลายค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้การละลายของสารในน้ำนะคะ คุณครูดารณีชัยเวชคุณครูโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะพิจารณาการละลายน้ำของสารโดยจำแนกตามชนิดของตัวละลายนะคะ ได้แก่สารโควาเลนต์และสารไอออนิกซึ่งสารโควาเลนต์และสารไอออนิกเมื่ออยู่ในน้ำนะคะ ก็จะมีกลไกในการละลายน้ำที่แตกต่างกัน สารโควาเลนต์มีทั้งชนิดที่แตกตัวเป็นไอออนได้ และสารที่ไม่แตกตัวนะคะ สารที่แตกตัวเป็นไอออนก็ยกตัวอย่างเช่น สารละลายกรดต่างๆ สารที่ไม่แตกตัวนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สารละลายน้ำตาลค่ะ ส่วนสารประกอบไอออนิกที่ละลายน้ำได้นะคะ เมื่อละลายน้ำก็จะแตกตัวเป็นไอออน ซึ่งสามารถแสดงสมบัติเป็นได้ทั้งกรดกลางและเบสค่ะ ปริมาณตัวละลายที่อยู่ในสารละลายมีมากหรือมีน้อยแตกต่างกัน จะทำให้สารละลายมีสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความเข้มข้นของสารละลายค่ะ เมื่อเราพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายนะคะ เราก็จะจำแนกสารละลาย ได้เป็นสองกลุ่มนะคะ ตามปริมาณของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลาย สารละลายจะแบ่งเป็นสารละลายที่ไม่อิ่มตัว กับสารละลายที่อิ่มตัว สารละลายที่ไม่อิ่มตัวนะคะ คือสารละลายที่เราสามารถเติมตัวละลายลงไปได้อีก เนื่องจากขีดความสามารถในการละลายได้ของสารยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนะคะ ส่วนสารละลายอิ่มตัวเป็นสารละลายที่ณขณะนั้นมีเนื้อสารละลายอยู่ถึงขีดสุดความสามารถของการละลายได้สารละลายที่อิ่มตัวอาจจะแบ่งเป็นสารละลายที่อิ่มตัวยิ่งยวด หมายถึงปริมาณของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลายนั้นเป็นค่าสูงสุดพอดี แต่ถ้ามีตัวละลายละลายอยู่มากเกินกว่าปริมาณการละลายได้ เราจะเรียกสารนั้นว่าเป็นสารละลายอิ่มตัวเหลือเฟือค่ะ นักเรียนพิจารณารูปภาพนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราเติมโซเดียมคลอไรด์จำนวน สามสิบ กรัมลงไปในน้ำจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ จะได้สารละลายใสไม่มีสี นั่นก็แสดงว่าสารละลายโซเดียมคลอไรด์ในขณะนั้นยังเป็นสารละลายที่ไม่อิ่มตัวค่ะแต่เมื่อเราเติมโซเดียมคลอไรด์ สี่สิบ กรัมลงไปในน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราจะพบว่ามีโซเดียมคลอไรด์บางส่วนที่ไม่ละลาย และเป็นตะกอนอยู่ที่ก้นภาชนะค่ะ แสดงว่าการเติมเกลือลงไปจำนวน สี่สิบ กรัม เราจะได้สารละลายที่อิ่มตัวเหลือเฟือค่ะ มาพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายกันบ้างนะคะ ความหมายของความเข้มข้นของสารละลายหรือ concentration นะคะ ก็คือค่าที่แสดงปริมาณของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลายหรือมีอยู่ในตัวทำละลายก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายเอทานอลที่เข้มข้นร้อยละ เจ็ดสิบ โดยปริมาตร ก็หมายความว่าในสารละลายนั้นจะมีน้ำและมีเอทานอลผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรของเอทานอลก็หมายความว่าในสารละลายนั้นมีเอทานอลอยู่ เจ็ดสิบ ส่วนโดยปริมาตร และที่เหลือก็เป็นปริมาตรของน้ำรวมกันก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ หน่วยของความเข้มข้นนะคะ เราสามารถบอกได้หลายวิธีค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับหน่วยร้อยละ และบางครั้งเราอาจจะพบหน่วยส่วนในล้านส่วนหรือ พี พี เอ็ม นะคะ ในชีวิตประจำวัน เราลองมาดูวิธีการคำนวณหน่วยความเข้มข้นเป็นร้อยละและ พี พี เอ็ม กันค่ะ หน่วยความเข้มข้นเป็นร้อยละหรือส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ ก็จะสามารถจำแนกออกได้เป็น สาม แบบค่ะ ก็คือคำนวณเป็นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร และร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ความหมายของร้อยละหรือส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วน ก็หมายความว่าในสารละลายของเราจำนวน หนึ่งร้อย ส่วนเนี่ยมีตัวละลายหรือเนื้อสารที่ละลายอยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่ในหน่วยเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นร้อยละโดยมวลก็จะหมายถึงปริมาณของตัวละลายเป็นกรัมที่อยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เราสามารถคำนวณร้อยละโดยมวลได้จากความสัมพันธ์ มวลของตัวละลายเป็นกรัม หารด้วยมวลของสารละลายเป็นกรัม และคูณ หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ ร้อยละโดยปริมาตรหมายถึงปริมาตรของตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเป็นมิลลิลิตร ที่มีอยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ เราสามารถคำนวณร้อยละโดยปริมาตรได้จากปริมาตรของตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือมิลลิลิตร หารด้วยปริมาตรของสารละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือมิลลิลิตร แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ก็จะหมายถึงปริมาณของตัวละลายเป็นกรัม ที่มีอยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เราสามารถคำนวณความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรได้จากมวลของตัวละลายเป็นกรัม หารด้วยปริมาตรของสารละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ บางครั้งเราอาจจะเจอสัญลักษณ์ของหน่วยความเข้มข้นร้อยละนะคะ ปรากฏอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ร้อยละโดยมวลนะคะ นักเรียนอาจจะเจอสัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะคะ ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ volume by volume ค่ะ และสำหรับร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์ weight by volume ค่ะ หน่วยของความเข้มข้นเป็นร้อยละนี้นะคะ เราอาจจะพบเจอได้ในผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันบางอย่าง เช่น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์แชมพูต่างๆ เป็นต้นค่ะ การแปลความหมายของร้อยละของตัวละลายนะคะ ก็สามารถแปลความหมายได้ดังนี้ค่ะ ถ้าครูมีสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวล นักเรียนสามารถแปลความหมายของสารละลายที่มีความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวลได้ว่าอย่างไร ลองพิจารณานะคะ ร้อยละโดยมวลมีความหมายว่าเป็นมวลของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวล ก็จะแปลความหมายได้ว่าในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย กรัม ก็จะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่จำนวน ห้า กรัมค่ะ ซึ่งเราสามารถเตรียมได้โดยการชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มา ห้า กรัม แล้วละลายในน้ำให้ได้สารละลายมีมวลรวม หนึ่งร้อย กรัมค่ะ สมบัติเกี่ยวกับมวลนะคะ เราจะพบว่ามวลของตัวละลายและมวลของตัวทำละลายรวมกันได้ ด้วยวิธีการบวกทางคณิตศาสตร์นะคะ เราสามารถชั่งมวลของสารสองชนิดนี้รวมกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเพิ่ม เก้าสิบห้า กรัม แล้วก็ละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน ห้า กรัม ก็จะได้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวลค่ะ ทีนี้ลองมาดูสารละลายที่มีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยปริมาตรนะคะ สารละลายเอทานอลเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร นักเรียนจะแปลความหมายของสารละลายนี้ว่ายังไงคะ หน่วยร้อยละโดยปริมาตรมีความหมายว่ามีปริมาตรของตัวละลายอยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย หน่วยปริมาตรเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสารละลายเอทานอลที่เข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรก็จะแปลความหมายได้ว่าในสารละลายนี้จำนวน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีเอทานอลละลายอยู่จำนวน สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ในการเตรียมสารละลายที่มีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยปริมาตรจะแตกต่างจากสารละลายในหน่วยร้อยละโดยมวลนะคะ เพราะเราไม่สามารถตวงของเหลวมาเทผสมกันแล้วบวกปริมาตรโดยวิธีการทางคณิตศาสตร์ได้ เนื่องจากกลไกในการละลายของของเหลวนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเล็กน้อยเมื่อสารรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการเตรียมเอทานอล สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรก็จะทำได้โดยการตวงเอทานอลจำนวน สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรมาเติมน้ำแล้วปรับปริมาตรให้ได้ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สำหรับสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรมีความหมายว่าอย่างไรมาถึงตรงนี้นักเรียนน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับการแปลความหมายความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าเราจะแปลความหมายสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นร้อยละ สิบห้า โดยมวลต่อปริมาตรได้ว่าอย่างไรและเราจะเตรียมสารละลายนี้ได้ยังไงคะ ใช่แล้วค่ะเราจะแปลความหมายก่อนนะคะว่าสารละลายนี้จำนวนหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรก็แสดงว่ามีโซเดียมคลอไรด์อยู่จำนวน สิบห้ากรัมและวิธีการเตรียมสารละลายนี้นะคะเราจะชั่งโซเดียมคลอไรด์มาจำนวน สิบห้ากรัมแล้วใส่ลงไปในน้ำปรับปริมาตรจนได้สารละลายจำนวน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะนอกจากหน่วยร้อยละนะคะยังมีหน่วยของความเข้มข้นอีกหน่วยหนึ่งที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันซึ่งใช้ในการบอกปริมาณของสารที่มีอยู่จำนวนน้อยๆยกตัวอย่างเช่นปริมาณฟลูออไรด์ในยาสีฟันหรือปริมาณคลอไรด์หรือแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในเครื่องดื่มหรือในน้ำธรรมชาตินะคะ หน่วยหน่วยนั้นก็คือส่วนในล้านส่วนหรือ part per million ค่ะ สัญลักษณ์ย่อของหน่วยนี้ก็คือ พี พี เอ็ม นะคะ หน่วย พี พี เอ็ม หรือหน่วยส่วนในล้านส่วนนะคะเป็นหน่วยที่บอกปริมาณของตัวละลายเป็นกรัมหรือเป็นปริมาตรของตัวละลายก็ได้นะคะที่มีอยู่ในสารละลายหนึ่งล้านส่วนหรือสิบยกกำลังหกส่วนค่ะเราสามารถคำนวณความเข้มข้นเป็น พี พี เอ็ม ได้นะคะโดยคำนวณจากมวลของตัวละลายหารด้วยมวลของสารละลายคูณสิบยกกำลังหกค่ะหรือหาได้จากปริมาตรของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณสิบยกกำลังหกค่ะ การแปลความหมายของความเข้มข้นในหน่วยส่วนในล้านส่วนของตัวละลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในยาสีฟันที่มีโซเดียมฟลูออไรด์จำนวน หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นักเรียนจะบอกความหมายของสารละลายนี้ได้ไหมคะ สารละลายในหน่วย พี พี เอ็ม หรือส่วนในล้านส่วนนะคะมีความหมายว่าเป็นปริมาณของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลายจำนวนหนึ่งล้านส่วนค่ะดังนั้นโซเดียมฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะก็จะแปลความหมายได้ว่าในยาสีฟันจำนวนหนึ่งล้านกรัมจะมีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่ หนึ่งพัน กรัม แต่ในชีวิตจริงของเรานะคะ เราไม่ได้ใช้ยาสีฟันจำนวน หนึ่ง ล้านกรัม เพราะฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนลองเทียบย่อหน่วยลงมานะคะ ก็จะพบว่าในยาสีฟันขนาด หนึ่งร้อย กรัม ก็จะมีโซเดียมฟลูออไรด์ละลายอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเองค่ะ แต่ก็เป็นปริมาณที่เพียงพอที่จะช่วยป้องกันฟันผุได้นะคะ ในน้ำประปาที่มีคลอไรด์ไอออน สองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีคลอไรด์ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม ในน้ำประปานะคะ ก็จะแปลความหมายได้ว่าในน้ำประปาจำนวน หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะมีคลอไรด์ละลายอยู่จำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ดังนั้นถ้านักเรียนตักน้ำประปามาจำนวน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่ง ลิตรนะคะ ก็จะมีคลอไรด์ละลายอยู่ ศูนย์จุดสองห้า กรัมค่ะ นอกจากเราจะพบเจอหน่วยส่วนในล้านส่วนที่เขียนอยู่ในรูปของ พี พี เอ็ม แล้วนะคะ เรายังพบว่าบางครั้งเราใช้หน่วย พี พี เอ็ม มีความหมายเท่ากับหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซึ่งหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ มีที่มาก็คือ หนึ่ง พี พี เอ็ม เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ใน หนึ่ง ล้านส่วน หรือ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หนึ่ง มิลลิกรัมนี้ก็คือ หนึ่ง มิลลิกรัมของตัวละลายนะคะ ที่มีอยู่ใน หนึ่ง กิโลกรัมของสารละลายค่ะ สารละลายที่เราใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยเป็น aqueous solution หรือสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถประมาณความหนาแน่นของสารละลายหรือของเหลวนั้นได้ประมาณ หนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร หรือ หนึ่ง พี พี เอ็ม เท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายกันนะคะ สารละลายชนิดหนึ่งที่มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ แปด กรัม ละลายอยู่ในน้ำ เจ็ดสิบจุดศูนย์ กรัม ให้คำนวณหาเปอร์เซ็นต์โดยมวล และถ้าสารละลายนี้มีความหนาแน่น หนึ่งจุดสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะคำนวณหาเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรได้เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จะแปลงหน่วยความเข้มข้นร้อยละโดยมวลให้สัมพันธ์กับหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร โดยมีความหนาแน่นของสารละลายเป็นตัวแปลงหน่วยนะคะ เรามาลองทำโจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ ให้คำนวณหาเปอร์เซ็นต์โดยมวลนะคะ เปอร์เซ็นต์โดยมวลก็มีความหมายว่ามีตัวละลายอยู่ในสารละลายจำนวน หนึ่งร้อย ส่วน เพราะฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์โดยมวลนะคะ ก็จะสามารถหาได้จากมวลของตัวละลายนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือมวลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นกรัมนะคะ แล้วหารด้วยมวลของสารละลาย มีหน่วยเดียวกันเป็นกรัมนะคะ แล้วคูณด้วย ห หนึ่งร้อย ค่ะจากความสัมพันธ์นะคะเมื่อแทนค่าลงไปเราก็จะได้มวลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับแปดกรัมมวลของสารละลายเป็นมวลที่เกิดจากโซเดียมไฮดรอกไซด์แปดกรัมและมวลของน้ำจำนวนเจ็ดสิบกรัมรวมแล้วก็คือมวลของสารละลายมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบแปดกรัมนะคะแปดกรัมหารด้วยเจ็ดสิบแปดกรัมแล้วคูณหนึ่งร้อยนะคะก็จะได้เท่ากับ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมวลค่ะเพราะฉะนั้นโซเดียมไฮดรอกไซด์แปดกรัมที่อยู่ในน้ำจำนวนเจ็ดสิบกรัมนะคะจะมีความเข้มข้นเท่ากับ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมวลค่ะการแปลความหมายหน่วยของความเข้มข้นจากร้อยละโดยมวลนะคะแปลงไปเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะก็จะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรมีความหมายว่านักเรียนจะต้องรู้มวลของตัวละลายซึ่งในที่นี้ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะและนักเรียนจะต้องรู้ ปริมาตรของสารละลายแล้วคูณกับหนึ่งร้อย มวลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ไม่ใช่ปัญหานะคะเพราะในข้อนี้โจทย์กำหนดมาให้แปดกรัมแต่เราไม่รู้ปริมาตรของสารละลายนะคะแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยของปริมาตรสารละลายที่สัมพันธ์กับมวลของสารละลายจำนวนเจ็ดสิบแปดกรัมได้นะคะเนื่องจากเรามีความสัมพันธ์ก็คือความหนาแน่นของสารละลายนะคะก็จะมีค่าเท่ากับมวลของสารละลายต่อปริมาตรของสารละลายค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะแทนค่าลงไปเพื่อจะคำนวณหาปริมาตรของสารละลายค่ะแทนค่าลงไปก็จะได้เป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะก็จะมีค่าเท่ากับมวลของตัวละลายแปดกรัมหารด้วยปริมาตรของสารละลายซึ่งเกิดจากการแปลงหน่วยเจ็ดสิบแปดกรัมคูณกับ factor เปลี่ยนหน่วยหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรต่อ หนึ่งจุดสอง กรัมนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้คูณด้วยหนึ่งร้อยคิดเลขออกมาก็จะได้ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรค่ะก็จะได้สารละลายนะคะในหน่วยความเข้มข้นร้อยละโดยมวลมีค่าเท่ากับ สิบจุดสาม และร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดสาม ค่ะความเข้มข้นของสารละลายมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะเรามาลองดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะเจอกับหน่วยของความเข้มข้นแบบไหนบ้างและเราจะใช้ประโยชน์จากหน่วยของความเข้มข้นนั้นได้อย่างไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเรื่องใกล้ตัวของเราถ้าเราต้องการที่จะทำไข่เค็มโดยการเตรียมน้ำเกลือให้มีความเข้มข้นร้อยละสามสิบโดยมวลต่อปริมาตรนักเรียนจะต้องทำยังไงบ้างคะ ในที่นี้นะคะเราอยากจะทำน้ำเกลือสำหรับดองไข่เค็มจำนวนสามลิตรค่ะให้มีความเข้มข้นร้อยละสามสิบโดยมวลต่อปริมาตรนะคะก็ต้องเริ่มต้นด้วยการแปลความหมายของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรมีความหมายว่าในสารละลายของเรานะคะจำนวนหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะมีเกลือนะคะหรือโซเดียมคลอไรด์อยู่จำนวนสามสิบกรัมค่ะในที่นี้เราต้องการน้ำเกลือจำนวนสามลิตรนะคะน้ำเกลือจำนวนสามลิตรก็คือน้ำเกลือจำนวน สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะจะมีเกลืออยู่กี่กรัมนะคะใช้วิธีการคำนวณโดยเทียบอัตราส่วนนะคะก็จะได้ว่ามีเกลืออยู่ สามสิบ กรัมต่อ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วคูณกับ สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เกลือจำนวน เก้าร้อย กรัมนั่นเองค่ะดังนั้นวิธีการเตรียมน้ำเกลือเข้มข้นร้อยละสามสิบจำนวนสามลิตรนะคะเราก็จะต้องนำเกลือจำนวนเก้าร้อยกรัมละลายน้ำจนได้สารละลายปริมาตรสามลิตรหรือ สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะได้น้ำเกลือที่มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรสำหรับดองไข่เค็มตามที่เราต้องการค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังพบหน่วยของความเข้มข้นของสารละลายในชีวิตประจำวันบนผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกด้วยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นบนฉลากของผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะคะก็จะมีหน่วยของความเข้มข้นของสารละลายนะคะปรากฏอยู่เช่นยาสีฟันนะคะมีฟลูออไรด์อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรค่ะนักเรียนซื้อยาสีฟันทุกครั้งก็อย่าลืมเปรียบเทียบปริมาณฟลูออไรด์ที่ฉลากข้างกล่องยาสีฟันด้วยนะคะนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดชนิดต่างๆนะคะก็จะมีสารออกฤทธิ์ที่บอกหน่วยของความเข้มข้นเอาไว้ค่ะในทางการแพทย์นะคะเรายังพบความสำคัญของหน่วยความเข้มข้นด้วยค่ะเช่นเราจำเป็นจะต้องฉีดสารละลายน้ำตาลนะคะให้กับผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะหรือมีการตรวจวัดปริมาณของสารที่ละลายอยู่ในเลือดหรือสารคัดหลั่งต่างๆนะคะซึ่งก็จะบอกเป็นปริมาณของตัวละลายที่มีอยู่ในสารละลายตัวอย่างของเราค่ะจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารละลายหลายชนิดเลยนะคะนักเรียนจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลายเพื่อจะได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องและจะได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเตรียมสารละลายในเบื้องต้นค่ะ สำหรับบทเรียนเรื่องความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ โดยสรุปบทเรียนทั้งหมดของเราที่เราอยู่ด้วยกันมาทั้งสี่ตอน เกี่ยวกับการละลายของสารในน้ำ ก็หวังว่านักเรียนคงจะสามารถตอบคำถามได้แล้วนะคะว่าสารชนิดไหนละลายน้ำได้ สารชนิดไหนไม่ละลายน้ำ และสมบัติของสารที่ละลายน้ำได้นั้นนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าสำหรับคุณครูนะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน